เปิดโมเมนต์สุดพิเศษครับที่ทำให้หัวใจเต้นแรงสำหรับนักร้องดังส้มมารีเป็นปลื้มแบบสุดๆครับหลังรู้ว่าไอดอลที่ตนเองชื่นชอบอย่างลิซ่า Blackpink ได้เลือกเพลง Blush ครับมาเป็นหนึ่งในเพลย์ลิสต์โปรด และยังมีอีกหนึ่งความลับครับที่แฟนๆยังไม่รู้เมื่อส้มมารีได้เผยกับ True Insight ครับเป็นที่แรกเลยครับว่าที่ทำเพลง Blush เนี่ยได้นึกถึงลิซ่าเพราะมีความเก๋และก็ถ้าได้ท่อนแรปจากลิซ่าก็คงจะเท่น่าดูครับนอกจากนี้ครับเจ้าตัวยังได้เล่าถึงความฟินในครั้งนี้ให้ได้ฟังอีกด้วยครับ
จริงๆอะตอนแรกที่เราทำเพลงนี้เรานึกถึงลิซ่าด้วยเหมือนกันนะ
อา
มันเป็นแบบ fun fact ที่เราไม่เคยบอกใครเลยอะอันนี้ที่เราเล่าที่นี่ที่แรกเลยนะ
<chuckles>
คือเราอะตอนที่ทำเพลงนี้เสร็จอะเราอะบอกกับที่ค่ายว่าแบบพี่หนูอยากให้เพลงนี้มีคน feat แล้วที่ค่ายก็แบบไหนไหนใครอยาก feat กับใครบอกลิซ่าได้ไหมพี่แล้วหนูก็โดนด่า อันนี้คือเรื่องจริงเลยแบบที่ค่ายบอกพี่จะหาเงินที่ไหนมาจ้างให้หนูอะไรเงี้ยแบบพี่จะเอาเงินที่ไหนมาจ้างให้หนูจ้าอะไรเงี้ยถ้าได้ลิซ่าหนูว่ามันใช่มากเพราะหนูรู้สึกว่าถ้ามีแบบท่อนแรปลิซ่ามันจะเก๋มันก็เลยทำให้เราเซอร์ไพรส์มากๆพอเราเห็นว่าลิซ่าเลือกเพลงนี้มาอยู่ใน
อาคือเป็นพูดเป็นชื่อแรกเลยถูกไหม เออๆ <chuckles> อืม
list ของเขาอะก็เลยรู้สึกว่าแบบมันบังเอิญจังเลยวะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราแบบเคยพูดเล่นๆกับค่ายจริงๆนะตอนนั้นเรายังมองแล้วเราดูไม่ออกว่าไอ้ที่แคปหน้าจอมันคืออีหยังอะไรเงี้ยแบบ
โอ้ อืม <chuckles>
คืออะไรจำชื่อ playlist แล้วก็เข้าไป search ก็แบบหนูก็แบบเฮ้ย เฮ้ยแล้วทุกคนบนเรือก็คือหันมาเพราะหนูแบบดังมากทุกคนก็หันมาว่าแบบเป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วคือแบบหนูแบบแป๊บนึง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 ขอดูขออ่านแคปชั่นแป๊บนึงคืออ่านไอ้ตรงหัวเรื่อง
<chuckles>
playlist อะว่าแบบคำบรรยายอันเนี้ยคืออะไรแล้วเราอ่านซ้ำอยู่ประมาณ
ค่ะ อะฮะ
6-7 รอบอะก็เลยแบบว่ากรี๊ดออกมาเลยแบบเป็นบ้าไปเลยค่ะเพราะว่าแบบ มันไม่นึกไม่ฝันเลยว่าแบบลิซ่าจะได้เคยฟังเพลงเราแล้วมันเป็นเพลงสากลของเราด้วยอะไรเงี้ย
อือฮึ อือฮึๆ
ก็แบบตื่นเต้นมากคือวันนั้นนี่ใจเต้นแรงมากๆเลยค่ะเขาเคยฟังไม่เคยฟังอ่ะเราไม่มีทางรู้เลยแต่เขาแบบหยิบมาไว้ใน playlist เนี้ยมันรู้สึกดีมากแล้วมันทำให้เราแบบ
เออ อา <chuckles>
เหมือนมีกำลังใจในการที่จะทำเพลงต่อไปมากขึ้นไปอีกจากที่เราก็คือแบบโอเคเรามีแฟนเพลงของเราที่เขาคอย
อืม ค่ะ
support เราคอยสนับสนุนเราการทำเพลงเป็นสิ่งที่เราชอบทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ชอบที่จะ explore อะไรใหม่ๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่แบบพอเรารู้ว่าแบบหนึ่งในคนที่เราชอบมากมากมากๆอะไรเงี้ยเขาแบบได้ฟังเพลงเราด้วยอ่ะมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าฉันอยากทำเพลงให้เขาฟังอีกจังเลยอะไรเงี้ยแต่บอกว่ารักลิซ่ามากๆค่ะคือรักถึงลิซ่าจะไม่ฟังเพลงเราเราก็รักน้องอยู่แล้วอะเราแบบรักน้องอยู่แล้วเรารักทั้งสี่สาวเพราะเราเป็นบลิงที่แบบคือเรารักทั้งสี่คนแต่ว่ากับลิซ่ามันก็พิเศษตรงที่เขาเป็นคนไทยแหละแล้วเราก็
อือๆๆ อืมอือฮึ ค่ะ อือๆๆ อืม
เหมือนคอยเอาใจช่วยอยู่เสมอๆคือเราชอบที่จะเห็นความสำเร็จของเขาเรารู้ว่าเขาต้องผ่านอะไรมาเยอะมากกับการที่แบบอยู่เกาหลีคนเดียวเอยอะไรเอยแบบคือเขาเก่งมากๆเขาเก่งเขาแกร่งมากๆแล้วเขาแบบสามารถไปได้ระดับโลกขนาดนี้อะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่ารักน้องมากๆแล้วก็สู้ๆต่อไปอยากจะเห็นความสำเร็จของน้องแบบไปอีกเรื่อยๆไกลๆแบบไปให้ไกลกว่านี้อีกอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อือฮึขอบคุณมากนะคะน้องส้มดูแลสุขภาพนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ